หวัดดี วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวภูฝอยลมกันนะทุกคน ไปกันเลย
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นเมื่อคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นขอสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้
ตอนนี้พวกเราก็ถึงกันแล้วนะ แต่ว่าอย่าลืมจ่ายค่าเข้าคนละยี่สิบกันนะคะทุกคน เรามาถึงได้แป๊บๆฝนก็ดันตกค่ะทุกคน พวกเราคือสู้ชีวิตกันมากๆ แต่ก็คุ้มค่าแหละ เพราะว่าวิวตอนฝนตกอ่ะคือสวยมาก
ว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเพลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรัก
ประวัติความเป็นมาของภูฝอยลมนะคะ ภูฝอยลมตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานน้อย ที่อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หกร้อย เมตร ที่นี่อากาศจะเย็นสบายตลอดปีค่ะ ชื่อของภูฝอยลมมาจากไลเคนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฝอยลม ซึ่งเคยพบเกาะอาศัยอยู่ตามกิ่งของต้นไม้ใหญ่ในบริเวณนี้ แต่ปัจจุบันพบได้น้อยลง เนื่องจากป่าถูกบุกรุกจนมีสภาพเสื่อมโทรม ปัจจุบันมีการจัดตั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ และให้เป็นที่ทัศนศึกษาของประชาชนค่ะ
ว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเพลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเพ้อออกไป ว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเพลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อน
และนี่คือน้ำตกธารงามนะคะทุกคน อยู่ระหว่างทางขึ้นภูฝอยลมค่ะ พวกเราได้แวะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยนะ
ได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ แต่ฉันก็เผลออีกครั้ง ฉันรักเธอ ฉันเผลอออกไป
และหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ พวกเราก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามพวกเรากันด้วยนะคะ